หลักสากลเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยนะคะ การตายในน้ำเนี่ย
อืมค่ะ
เป็นข้อกำหนดสากลว่า ต้องผ่าพิสูจน์โดยสมบูรณ์ เป็น1 ใน10ประเภท
อืม ค่ะ
นะคะ
อืมครับ
ต้องผ่าไม่มีการที่บอกว่าไม่สนใจไม่ได้
อ๋อเหรอคะคุณหมอ
เพราะว่ามันมีซ่อนอยู่เยอะมาดูข้อที่2เพราะสิ่งที่เราต้องตอบคำถามเนี่ยยากคำถามหลักๆ3ข้อ
ค่ะ
1 ผู้ตายลงไปในน้ำทำไม
ค่ะ
2 ทำไมผู้ตายขึ้นจากน้ำไม่ได้
อืม
3 ผู้ตายตายเพราะอะไรตายเพราะจมน้ำตายเพราะโดนใบพัดเรือตายเพราะออก หัวใจวายตายโดนเพราะไฟ
อืมครับ
อืม
คือมันต้องหาให้ได้ว่ามันมีอะไรที่เป็นปัจจัยถามว่าเพราะอะไรทำไมจึงต้องชันสูตรเพราะรัฐค่ะ มีหน้าที่นำเอาข้อมูลการตายเนี่ยมาเพื่อวิเคราะห์และควบคุมและป้องกัน
ครับ
อืมไปเป็น Data
เราจะไปใช่ค่ะอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะ
ค่ะ
มันก็จะได้รู้เพราะว่าสนใจมากว่า
เออค่ะ
100 กว่าเนี่ยหรือว่าหาดใหญ่เนี่ย ทำไมตัวเลขสูง
อืมครับ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
มันแปลว่าผู้สูงอายุค้างอยู่
เยอะเยอะเยอะ
ในตึกไหม